รู้สึกเบื่องานจังเลย ไม่อยากตื่นไปทำงานเลยในแต่ละวันเนี่ย รู้สึกไม่อยาก ลืมตาขึ้นมาเลย อยากหลับตาต่อไปเลยได้ไหม อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆจังทำไมมันวันจันทร์อีกแล้ว มันจะมีหลักการที่เราจะเช็คอยู่เหมือนกันครับว่า งานที่เราทำอยู่อ่ะมันตอบโจทย์กับชีวิตของเราหรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Campy No Grumpy ครับ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นปัญหาฮอตฮิตมากๆในตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่ รู้สึกเบื่องานจังเลย ไม่อยากตื่นไปทำงานเลยในแต่ละวันเนี่ย รู้สึกไม่อยาก ลืมตาขึ้นมาเลย อยากหลับตาต่อไปเลยได้ไหม อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆจังทำไมมันวันจันทร์อีกแล้ว ทำไมวันเสาร์อาทิตย์ของเรามันถึงได้สั้นเหลือเกินนะครับ คือ ต้องบอกอย่างนี้ครับ แคมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหานี้ครับ และแคมอ่ะเข้าใจดีมากนะครับ ซึ่งมันจะมีหลักการที่เราจะเช็คอยู่เหมือนกันครับว่า งานที่เราทำอยู่อ่ะมันตอบโจทย์กับชีวิตของเราหรือเปล่านะครับ วันนี้แคมเอาวิธีง่ายๆ มาลองคุยกันก่อนแล้วกันครับ จะขออ้างอิง Six Core Needs ของคุณแอนโทนี โรบินส์นะครับ ซึ่ง Six Core Needs เนี่ยก็จะเป็นความต้องการในชีวิตของเราอยู่ทั้งหมด 6 อย่างนั่นเองครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน สินทรัพย์ต่างๆ ที่เรามีประกันหลังนี้ครับ ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงนะครับ อันถัดมาจะเป็นอันที่ตรงข้ามกับเรื่องของความมั่นคง แต่เราก็ต้องการอยู่ดีครับ นั่นก็คือเรื่องของความวาไรตี้หรือความสนุกสนานในชีวิตครับ เราต้องการที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งแตกต่าง ความตื่นเต้นต่างๆ ความท้าทายต่างๆในชีวิตของเรานะครับ นี้ตัวถัดมาก็คือเรื่องของ significant ครับ หรือความเป็นตัวตนของเราครับ ซึ่งคำว่าเป็นตัวตนเนาะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเลยครับว่าเราอยากมี ตัวตนแบบไหน เช่นบางคนอาจจะมีมุมมอง อาจจะมีตัวตนจากการที่ถูกใครบางคนรัก บางคนอาจจะมีตัวตนจากการที่ฉันประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะมีตัวตนจากการที่ฉันได้สร้างสรรค์ผลงานออกมา แล้วเป็นที่ประจักษ์ต่อโลกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นใหม่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรายังต้องการอยู่ อันถัดมาก็จะเป็น สิ่งตรงข้ามกับเรื่องของความเป็นตัวตนของเราครับ นั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ เราต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวคนที่รักเพื่อนฝูงต่างๆนะครับ อีก2ตัวที่เหลือนะครับจะเป็นเรื่องของ growth ครับ เป็นการเติบโตภายใน เป็นการเข้าใจตัวเอง เป็นการที่เราได้เรียนรู้กับตัวเอง และอันสุดท้ายคือ contribution เราทุกคนต้องการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคม สร้างสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นครับผม ซึ่ง Six Core Need เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มาตอบแล้วว่าทำไมนะการที่เราทำงานอยู่เนี่ยเราถึงเบื่อมันจังเลยนะครับอ่ะลองมาดูกรณีนี้ สมมุติคุณทำงานอยู่ แล้วคุณได้เงินเดือนดีมากเลยนะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเงินถ้าเกิดว่าเงินมันตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคงเนี่ยคุณก็จะได้คะแนนข้อนี้ไป แต่ปรากฏว่างานที่คุณทำอ่ะมันเป็นงานที่ เรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลายไม่ได้คิดอะไรเลยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นมีลำดับขั้นตอนชัดเจน จะขอทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะขาดเรื่องของความวาไรตี้หรือว่าความท้าทายไป แล้วประกอบกับการไปเจอหัวหน้า คุยกับหัวหน้าหัวหน้าก็ไม่เคยชมเลย ไม่เคยบอกเลยว่าเราเนี่ยทำงานดียังไง ทั้งที่เราก็ตั้งใจทำงานแล้วนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้โปรโมทสักทีนะครับ อันเนี้ยก็อาจจะทำให้ขาดในส่วนของ significance ได้อีก และอันที่ 4 ก็คือเรื่องของ love and connection เรากลับไปอยู่ในกลุ่มที่ทำงานแต่ว่าไม่มีใครคุยกับเราเลย เราอาจจะเข้ากับสังคมตรงนั้นไม่ได้ ก็ทำให้ love and connection ขาดไป แล้วการเติบโตภายในแทนที่เรามีปัญหาแบบนี้เราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไร เราก็ไม่ได้เติบโตจากภายใน แล้วเราก็รู้สึกว่างานที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งต่อประโยชน์ให้สังคม เราก็ทำให้แค่บริษัทไปวันๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าจาก six core need ของเราอะครับ เราอาจจะตอบโจทย์แค่เรื่องเงินเนาะ แต่ว่าอีก 5 เรื่องอะมันไม่ตอบโจทย์เลย ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเบื่องานได้เช่นเดียวกันครับ แล้ววิธีแก้ล่ะเราจะแก้ได้ยังไงบ้าง ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแล้วความวาไรตี้ของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง บางคนเนี่ยเนื่องจากงานเนาะมันเรียบง่าย เขาก็เลยไปเติมวาไรตี้จากการที่ไปเที่ยวช่วงวันหยุดนะครับ แต่ถามว่ามันยั่งยืนไหม แอะ <laughs> มันเป็นการเติมวาไรตี้ก็จริงเนาะแต่ว่า มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราออกไปเที่ยว เพราะฉะนั้น การที่เราทำงานอยู่ในแต่ละวันแล้วมันไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ มัน ก็ไม่ได้เติมตัวนี้ เราก็ต้องออกไปเที่ยวบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขกันใน คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ใครฟังแล้วเกิดปัญหายังไงขึ้นนะตอนนี้เรามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากพูดคุยส่วนตัวก็สามารถ inbox มาได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ก็ฝากกดให้แคมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย